สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณในรายการ The Issues รู้ทันสถานการณ์ รู้ทันกับคนรู้ลึกครับ วันนี้ ในการประท้วงในการชุมนุมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีผู้คนหลากหลายอาชีพ ซึ่งเข้ามาร่วมสังเกตการณ์บ้าง บางคนก็เข้าไปร่วมชุมนุมเพื่อเรียกร้องสิทธิต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งสามารถทำได้ครับ ในหลาย ๆ อาชีพนั้นแน่นอนครับ ดารานักแสดงก็เป็น บุคคลกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้มีเข้าไปมีบทบาทเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะเรียกร้องในการที่จะชุมนุม วันนี้รายการของเรานะครับ ได้เชิญ คุณอรุณภาวิไลหรือซูโม่ตุ๋ยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับดร.วุฒิพงศ์นะครับพี่อ๊อกนะฮะสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ
ครับ ครับ การเรียกร้องหรือว่าในการชุมนุมเนี่ย คุณอรุณทำอะไรกับเวทีชุมนุมเขาครับ
ก็เหมือนไทยมุงทั่วไปนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ใช่ไทยมุง
ครับ
ที่เป็นมือใหม่
ครับ
ผมมุงมานานแล้วนะครับในช่วงเวลา20
ครับ
กว่าปีมานี้
อืม
ผมค่อนข้างจะชอบการเมือง
ชอบไปมุงกับเขา
นะครับ ชอบไปมุงกับเขาแล้วก็ในที่สุดก็ได้ทำรายการเกี่ยวกับการเมืองนะครับชื่อรัฐบาลหุ่นเคย
ครับ ครับ อ๋อครับรัฐบาลหุ่นนั่นเองครับ
เป็นหุ่นล้อเลียนการเมืองนะครับ ทำให้ผมรู้จักนักการเมืองทุกฝ่าย
ครับ
นะฮะก็ว่าได้นะครับระยะแรกก็คือทำให้เพื่อไทย
ครับ
คือไม่ได้ชัดว่าทำให้เพื่อไทยแต่เงินสนับสนุนในรายการเป็น
ครับ
ITV
อ๋อ
นะครับซึ่งมี AIS เป็นผู้สนับสนุนต่อมาผมก็มาทำให้กับรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
ครับสมัยนั้น ครับ ครับ
สนับสนุนโดยช่อง 11 แล้วก็
อืม
ทำให้กับรัฐบาลอภิสิทธิ์เชิญ
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ทางการเมืองมาออกรายการร่วมกับหุ่นคุยกันเสวนากัน
อ๋อครับ
จนปัจจุบันผมก็มาทำรายการคุยกันวันศุกร์เป็นการ
ครับ
ให้กับทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 นะครับเพราะนั้นมันก็เป็นสื่อถือได้ว่าผมเป็นสื่อมวลชนแล้ว
ครับ ครับ
นะแล้วก็
เรียกว่าเป็นการทำให้การเมืองเนี่ยดูแล้วมันไม่ค่อยเครียดมั้งครับ เป็นรัฐบาลหุ่นประมาณนั้นนะครับ
<laughs> จริงๆผมชอบแนวคิดวิธีการที่จะทำให้ความเครียดเนี่ยกลายเป็นความบันเทิง
ครับ ครับ
แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันในความบันเทิงก็
ครับ
สอดแทรกการเหน็บแนมไว้บ้างนิดหน่อยพอเป็นกระแส
อืม ครับ
ว่าไม่น่าทำอย่างนั้นเลยนะ
ครับ
น่าจะทำอย่างนี้มากกว่าไหม
เรียกได้ว่าเป็นการทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองตลอด
ครับแล้วในระหว่างที่ทำงาน ไม่นึกเลยว่าตัวเองจะถูกหิ้ว
อ๋อถูกหิ้วเนี่ยเป็นยังไงชาวบ้านสงสัยเรื่องนี้มาก
<laughs> ชุดผมคงไม่เหมือนกับนักข่าวอะฮะ
ครับ ครับ
ก็เป็นชุดธรรมดาบังเอิญผมตื่นแต่เช้ามีภารกิจที่จะต้องออกเอาบูธเอารถตู้ออกจาก
อืม ครับ
อันนี้นะฮะออฟฟิศที่นี่นะครับออฟฟิศที่นี่ก็อยู่แจ้งวัฒนะนะครับเอารถตู้ออกบูธที่ขอนแก่น
อ๋อแถวแถวแจ้งวัฒนะ ครับ ครับ
เสร็จภารกิจผมก็เห็นรถตู้ก็ยังมีอีกเยอะก็เลยออกไปดูอ๋อกระชับพื้นที่
ครับ อืม ครับ
ในวันมาฆบูชา และเช้าวันนั้นตัดปัญหาเรื่องความเมาไปได้เลยนะครับ
ครับ
ผมอาจจะเคยเมาแต่ว่าไม่ใช่วันนั้นแน่
เออ เป็นวันมาฆบูชา
วันพระใหญ่
เออใครจะไปมาวันนั้น
นะครับไม่มีใครเขาขายอะไรกันแล้วก็ผมก็ไม่มีอะไรที่จะต้องมาดื่มอะไรตอนเช้านะครับแล้วก็ทำงานก็เลยหิ้วกล้องนะครับเพราะว่าตากล้องไม่ได้มาทำงานในวันหยุด
ครับ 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 ครับ
หิ้วกล้องออกไปถ่ายทำในฐานะผู้สื่อข่าวเลย
ครับ
ถ่ายไปถ่ายมาระเบิดดังตู้มทางฝั่งสรส
ครับ
ผมก็เลยปลีก
อันนั้นเป็นระเบิดอะไรครับ
เป็นระเบิดประทัดใหญ่
ประทัดยักษ์ใช่ไหมครับ
ไม่ก่อให้เกิด แรงทำลายล้างมากพอที่จะทำให้คนบาดเจ็บนะผมก็เลยย้ายไปทางกปสไปถ่าย
ครับ ครับครับ
เหล่าพี่น้องประชาชนสวดมนต์แทน
อ่า
ผมชอบมวยรอง
ครับ
คือผมจะบอกเลยนะว่าผมไม่ใช่สีอะไรนะครับเพราะว่าผมทำงานเป็นสื่อมวลชนสื่อมวลชนมีสีไม่ได้
อืม ครับ ครับ
แต่มีความคิดเห็นต่างได้
ครับ
ความคิดเห็นต่างผมก็เก็บไว้ในใจวันนี้ได้มีโอกาสมาออกรายการนี้ผมก็อาจจะพูดได้เลยว่าความคิดต่างของคนแบบผมเนี่ยน่าจะเป็นยังไง
อืม ครับ อืม ครับ
วันนั้นวันมาฆบูชาทางกาดกปสก็วอเอาตุ้ยตุ้ยตุ้ยสุโมตุ้ยสุโมตุ้ย
ครับ อืมเขารู้จักเราอยู่อ่า
เราก็ถ่ายภาพคนสวดมนต์อยู่เราก็ภูมิใจเอ้ย
ครับ อืม ครับ
เฮ้ยดีเฮ้ยเขารู้จักเราเขาจำเราได้ด้วยนะ
อืม เออ
สักพักเขาก็มาหิ้วไปเลย
อ้าวเขาก็รู้จักเราก็เอาเราไปทำไม
เขาก็มาล็อกก็ขอคุยด้วยหน่อย ผมบอกขอคุยอะไรคุยกับใคร
อ๋อ ครับ อืม
ในใจนึกว่าคุยกับพระแน่เลยดีจังเลยไม่ใช่ไม่ใช่บอกเข้าไปคุยข้างในอุ้ยงั้นถ้าจะคุยกันตรงนี้ก็ได้
อืม ได้คุยกับพระครับ ครับ ครับ
ไม่เอาต้องไปคุยข้างในผมไม่ไปผมจะถ้าจะคุยอะไรตรงนี้ก็หิ้ว
อืม
ลอยเข้าไปใน ม็อบกปปส
หิ้วลอยเข้าไปเลย
ลอยเข้าไปเลย
โอ้โหแสดงว่าเขาก็แข็งแรง
<laughs> เขาคงนึกว่าผมเดินเองไม่ได้มั้ง
อ๋อครับ
<laughs> ผมก็อะไรเนี่ยลอยเข้าไปเลย
ครับเอาถ้าเกิดมาในชีวิตเคยโดนหิ้วไหม
ไม่เคยฮะไม่เคยเคยโดนหอบ
ไม่เคยเลย ครับ
อันนั้นตำรวจเขา หอบไป
ยกไป
พักผ่อน
โอเค
<laughs> พักผ่อน
คราวนี้
อันนั้นเป็นเรื่องการเรื่องเป่าไม่เป่า
การถูกหิ้ว การถูกหิ้วไปเขาให้หิ้วไปทำอะไร
หิ้วไปเหมือนจะไปทำอะไรก็มีคนที่มีความเครียดอยู่ก็มาระบายความเครียดบ้างหิ้วไปเหมือนกระสอบทรายนะฮะ
ครับ อ่า
ใครผ่านไปผ่านมาก็เอาก็คนละปักคนละปึก
อ้าว
<laughs> แล้วพอไปถึงกระสอบทรายเยอะๆสูงเมตรหนึ่งผมเอาผมไปไว้ตรงกลางแล้วยืนล้อมกัน10
ครับ
คนแล้วก็เตะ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  เตะให้ล้มบอกนั่งนั่งผมไม่นั่งผมบอกผมจะนั่งทำไมนั่งไปก็มิดหัวไม่เห็นก็ไม่มีใครเห็นผม
ฮะ อ่า
ก็กระโดดตะครุบตัวผมให้ล้ม
ครับ
เพราะเอิญผู้หลักผู้ใหญ่จากทางกปสเข้ามาพอดีเขาก็
อ๋อครับ
เอาตุ๋ย ไปคุยกับพระไหม
อืม ครับ
เอ้า ผมมีสิทธิ์ได้เข้าไปคุยกับพระพุทธอิสระได้ด้วยเหรอ
อืม
ผมเห็นในหนังสือพิมพ์ก็คือว่าใครที่จะเข้าหาท่านเนี่ย
ครับ
ยากท่านไม่อนุญาตโอ้นี่ผมได้รับเชิญผมว่าโอเคเลยวันมาฆบูชาด้วย
ยากมากครับ อืม
ไปเลยแล้วไม่ต้องจับผมแล้วนะผมไม่ต้องลอยไปแล้วนะผมเดินเองได้
ครับ
<laughs> ผมไม่หนีไปไหนหรอก
ตอนนั้นเป็นตุ๊บตับตุ๊บตับนี่บาดเจ็บไหม
นะ ไม่ฮะมันก็
ไม่เจ็บ
พูดลูกผู้ชาย เข้าคางเข้าอะไรผมใส่แว่นถ้าเขาต่อยแว่นผมนี่ผมจะโกรธเพราะแว่นมันจะบาดหน้าบาดตาแต่นี่เขาไม่ใช่เขาเลือกต่อย
ครับ อืม เขาเลือกต่อย
เขาก็แค่ระบายอารมณ์มันไม่ได้จะเอาถึงตายกันละฮะ
มีเตะด้วย มีเตะด้วย
เตะก็เตะตัดขาให้ล้มไงฮะ
อ๋อครับครับ
แต่ผมมันเตี้ยแล้วมันอ้วน
ครับมันเลยล้มยากหน่อยโอเค
ก็ล้มยากหน่อย แต่ไม่เป็นไรฮะ
พอเข้าใจได้ครับ
ผมก็ยินดีเพราะว่าถือว่าเป็นวันมาฆะที่ได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีแนวความคิดและมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
ครับ อืม
ผมเชื่อว่าคนคนนี้จะต้องมีส่วนที่เป็นคนดีเยอะ
ครับ
ใครที่เป็นผู้นำประเทศอย่างคุณยิ่งลักษณ์หรือคนใครที่ก็ตามที่ขึ้นไปสูงขนาดนี้แล้วมีคนสนับสนุนขนาดนายกรัฐมนตรีหรือขนาดผู้นำฝ่ายค้านหรือผู้นำต่างๆเนี่ยเขาต้องเป็นคนดีพอที่คนจะเคารพขนาดนั้นเพราะฉะนั้นคนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นดาราไม่ว่าจะเป็นคนเพิ่ง
ครับ ครับ
ไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเนี่ยมีสิทธิ์อะไรไปว่าผู้นำเหล่านี้
ครับ อื
ผมไม่ชอบเลยที่แบบว่าออกสื่อแล้วก็
ม
เลว อีไออะไร
ครับ
อะไรคุณเพิ่งเกิดมาเขากว่าเขาจะมาเป็นหัวหน้าขนาดนี้ได้เขาก็ต้องสร้างสมความดีมาขนาดไหน
อืม ครับ
ผมไม่ชอบคนที่แบบว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม
เอานี้ไปพบกันแล้วยังไง
ไปพบแล้วก็เขาก็ขอดูฮาร์ดดิสก์ไหนที่ผมถ่ายทำไว้เขาก็ขอนะ
ครับ
<laughs> แล้วก็อันไหนที่เป็นภาพของงานข่าวอื่นเขาก็คืนให้
ครับ
แล้วก็นั่งคุยกับท่าน ในสภาพห้องผมก็กราบท่านเลยกราบที่พื้นเลยว่าท่านเข้าเป็นพระผมไม่รู้ว่าพระเนี่ยก็คือพระนะครับผมเป็นคนนับถือศาสนาพุทธผมไหว้พระอยู่แล้วท่านนั่งผมก็นั่งเอ๊ะผมนั่งสูงกว่าท่านผมลงนั่งพื้นที่พื้น
อ่า ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ท่านก็นั่งบนเก้าอี้อย่างเงี้ย
ครับ
กระกาศกับผู้สื่อข่าวยืนกัน
อืม
15 คนได้
ผู้สื่อข่าวเยอะแยะไปหมด
ยืนค้ำหัวพระกัน
ครับ อ๋อ
ผมในใจผมว่าไม่ถอยหรือไม่นั่งวะ
ครับ
ยืนค้ำหัวพระกันทำไม
ครับ
มันผมก็แล้วแต่มันแค่ความคิดผมก็เลย
อ้าว แล้วนี่แล้วคุยอะไรกัน
คุย ท่านรู้แล้วนะฮะว่าผมเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวเพราะว่าท่านเช็คในเน็ต
ครับ อืม
ให้คนมาเช็คว่าทำ คุยกันวันศุกร์ทางช่อง
ครับ
5 บ่าย 3:20 โฆษณาซะเลย
อืม
<laughs> จริงหรือเปล่าก็ถ้าจริงก็กลายเป็นผู้สื่อข่าวท่านก็เลยพูด
ครับ อืม
ไม่พูดถึงเรื่องอะไรละ
ครับ
เข้าไปพูดถึงด้วยว่าท่านเนี่ยต่อสู้ ในรูปแบบอหิงสาในรูปแบบพระพุทธในรูปแบบบางระจัน
ครับ อืม อืมเป็นยังไง
หมายความว่าในบางระจันพระก็เป็นผู้นำทางสังคมได้เหมือนกัน
อ๋อ
ท่านก็พูด
พระอาจารย์ธรรมโชติ
ว่าท่านเนี่ย ท่านลำบากตรงนี้ไม่ได้ลำบากอะไรเลยท่านต่อสู้เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และมวลชนที่เคารพและนับถือท่านก็ให้การ
อืม ครับ อืม ครับ
ร่วมมืออย่างดีท่านก็พูดในเรื่องของท่านผมก็ฟังเพลินไป
อืม อืม
พอผมฟังเสร็จผมก็พูดถึงพ่อพ่อผมก็พุทธเหมือนกัน
อ่า
ก็เป็นผอ.ธรรมสถานจุฬาแต่เป็น
ครับ
นิกายเรียกว่าหินยานมหายาน
ครับ
ซึ่งต่างจากท่านแน่แล้วก็
อืม
พี่ชายก็เป็นพระภาสกรบวชไม่สึกตั้งแต่อายุ
เขาบวชไม่ครับ
25 นะครับแล้วก็เป็นพระพุทธวิทยาศาสตร์
อ๋อครับ
พระพุทธวิทยาศาสตร์เอาวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสนามาปนกันเป็นหลักคำสอน
ครับ ครับ
ท่านเลยท่านพุทธท่านอิสระก็เลยบอกว่า เฮ้ยเราท่านก็เหมือนกันนะท่านที่ทำอยู่เนี่ยคือวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ง
อืม ครับ
การที่ได้ปฏิบัตินี่คือการทดลองการทดลองก็คือวิทยาศาสตร์แล้วผลของมันมาก็จะออกมาในที่สุด
อืม ครับ
ผู้ชนะก็จะชนะอยู่วันยังค่ำท่านก็จะทดลองวิทยาศาสตร์ทางพุทธของท่านอย่างเงี้ย
อืมวิทยาศาสตร์แบบของท่าน
แบบยึดแจ้งวัฒนะเนี่ย
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าท่านก็ดี อยู่อย่างหนึ่ง
ดีดีตรงไหนครับ
ท่านผ่อนปรนในแง่ของเส้นทางของรถยนต์
อ๋อ
เริ่มผ่อนปรนในแง่ของให้ยอมให้ข้าราชการเริ่มเข้าไปทำงานแล้ว
ครับ
แต่ท่านก็ขออยู่ที่นี้ต่อไปเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ท่านก็ผมก็บอกว่าท่านจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวท่านฉันเพลไม่ทันนะท่านก็
อืม อ่า
ผมก็เลยบอกทานตรงนี้ก็ได้นะท่าน
ครับ
ผม
เราเป็นห่วงท่าน
ทานด้วย
นะกลัวท่านจะอด
แล้วก็ท่านก็เลยสักพักท่านก็เลยโอเค
ครับ
เดี๋ยวก็ไปส่งคุณซูโม่ตุ๋ยเขาด้วยนะ
อ่า
แล้วก็หาข้าวหาปลาให้กินเรียบร้อย
ครับ
ผมตอนนั้นผมก็กินไม่ลงตื้นตันใจก็ไม่เป็นไร
ครับ อยากให้เขาไปส่ง
ถามว่าคนเขามาถามผมว่าอุ้มไปแล้วทำไม
ครับ
มีการทำร้ายร่างกายทำไมไม่ไปฟ้องหรือไม่ไปลงบันทึก
ครับ อืม
ไปหาตำรวจแจ้งข้อหาอะไรเงี้ยนะผมก็บอกโอ้เรื่องเล็กและการที่ผมได้พบกับท่านพุทธอิสระเนี่ยถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเป็นมาฆบูชาที่มีความสุขแล้ว
นั่นน่ะสิครับ ครับ
นะครับผมก็ happy ผมก็กลับไปทำงานอย่างอื่นต่อเลยไปเลยไม่มีอะไรผม happy แล้ว
อืม ครับ
ได้เส้นใหญ่ขนาดนี้ได้เข้าไปถึงขนาดนี้นะฮะแต่เช้าวันต่อมาเนี่ยผมโอ้โห
อืม เช้าวันต่อมาเป็นยังไงครับเกิดอะไรขึ้น
ข่าวที่ลงอ่ะ
ครับ
เหมือน คือไม่ใช่ทั้งหมดแต่เกือบทั้งหมดเลยลงเหมือนแบบไอ้ขี้เมาไปเมาอาละวาดจนม็อบเขาปั่นป่วนเลยต้องลากออกมา
ครับ อืม
คละคลุ้งไปได้กินเหล้าแล้วเข้าไปท่านพุทธอิสระเลยเทศสั่งสอนซะน้ำตาไหล
ครับ
มันเรื่องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย มันเขียนกันคนละเรื่องเลยทีนี้ตรงที่ผมไม่พอใจก็คือเรื่องนี้
ครับ
สื่อนั่งเทียนเขียนทำไม
อืม
ผมยังไม่ได้ไปให้การอะไรเลยยังไม่ได้ไปฟ้องร้องอะไรใครเลยคุณมาฟังผมก่อนได้ไหมแล้วค่อยเขียนไม่ใช่ว่านึกจะเขียนอะไรก็เขียน
อืม ครับ อืม อืม
แล้วตอนนี้ผมทำงานทำการเป็นผู้บริหารอยู่ในบริษัท
ครับ
แล้วก็เป็นพิธีกรหลายรายการให้กับรายการที่บริษัทผลิตเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับรายการคุยกันวันศุกร์
ใช่ใช่ ครับ
รายการมันก็จะสั่นคลอนเพราะว่ากล่าวหาว่าผมเป็นคนเลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้
อืม อืม
ตัวผมเองผมบอกว่าเอ๊ะผมไปทำอะไรให้ใครทำไมต้องเกลียดผม
ครับ
ผมไม่เคยมีคดีอาญาผมไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยให้ร้ายใครเลยผมมักจะสนับสนุน มวยรอง
อ่า
อย่างที่ผมไปถ่ายทางฝั่งกปปส.ผมเห็นว่าวันนั้นเขาเป็นมวยรองแล้ว
ครับ อยากไปถ่ายว่าตำรวจทำอะไรเขาหรือเปล่าอืม
ใช่แล้วเขาต่อสู้อย่างไอ้หญิงสาคนเฒ่าคนแก่เด็กผู้หญิงคนชราเนี่ย
เขาสวดมนต์ ครับ
เขาสวดมนต์
อืม
อิติปิโสภควา
ครับ
ซึ่งเป็นภาพที่หาดูยากมากเลย
อืม
มันก็ถือว่าเป็น
แล้ว คราวนี้เนี่ยเขาสวดมนต์อหิงสาจริงอะไรจริงนะเด็กผู้หญิงเนี่ยสวดมนต์กันอยู่
ครับ อ่าฮะ
แล้วทำไมกาดกปปสไปจับ คุณซูโม่ตุ๋ยอ่ะ
<laughs> ก็คงจะเป็นว่าผมเคยไปเยี่ยมคุณณัฐวุฒิ
อ๋อ
ใสยเกื้อที่เมื่อครั้งเมื่อปีก่อนๆที่เขายึดราชประสงค์
ครับ อ่า
ทีนี้มันเป็นวันสงกรานต์
ครับ
<coughs> วันสงกรานต์แล้วก็ผมเห็นว่าเขาอยู่ที่นั่นมาหลายเดือนแล้ว
ครับ
ก็ เขาเป็นเพื่อนผมเพราะว่า ผมทำงานรัฐบาลหุ่นกับเขา
อ๋อใช่เขาทำงานรัฐบาลหุ่นอยู่
พากเสียงคุณไตรรงค์สุวรรณคีรี คุณไตรรงค์สุวรรณคีรีเองก็มาออกรายการให้เขกหัวณัฐวุฒิปัก
ใช่ อ่า
ณัฐวุฒิกำลังพากเสียงคุณไตรรงค์อยู่เลยคุณไตรรงค์ก็ว่าเคก
อ่า ครับตอนนั้น
ฉันมารายการแล้วไม่ต้องพากฉัน
<laughs> ฝึกจะไปกันพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อในช่วงต่อไปครับ
ครับ
It's English time for ASEAN. ในบ้านเรา เราต้อนรับทุกคนด้วยภาษาสากล
And have a good day.
ภาษาของความสนุกสนาน
Come on, come on.
ภาษาของความอบอุ่น
สบายสบาย So good.
เราพร้อมสู่อาเซียนด้วยภาษาอังกฤษ
ฉันประทับใจมาก
สนับสนุนโดย สำนักนายกรัฐมนตรี
บนดินแดนที่สวยงามแห่งนี้ เราทุกคนฝันที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ผู้คนเปี่ยมมิตรไมตรี กับชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุข ความคิด ภาษา ศาสนา และวัฒนธรรม เป็นแค่ความต่าง แต่ไม่เคยแบ่งแยกเราออกจากกัน เพราะเราคือ คนไทย ร่วมชาติร่วมแผ่นดินเดียวกัน เพียงแค่วันนี้เราเปิดใจ มอบความรักและรอยยิ้มให้แก่กัน ลืมความสูญเสียและความบาดหมางที่คอยทำร้ายเรา ไปพร้อมกับฝันร้ายวันวาน สร้างวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าให้กับคนที่เรารัก อย่าให้เขาต้องเจ็บปวด เพราะความขัดแย้งที่พวกเขาไม่ได้เป็นผู้ก่อ อีกเลย
แล้วตอนนี้ในการชุมนุมประท้วงก็ย่อมมีคนเห็นเหมือนเห็นต่างใช่ไหมบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยอันนี้รวมถึงกิจกรรมของดาราสื่อสารมวลชนมากมายตอนนี้เลือกข้างกันไปหมดแล้วกลายเป็นว่าคนคิดเห็นเหมือนกับฝ่ายหนึ่งต้องเป็นศัตรูคนอีกฝ่ายหนึ่งสิ่งเหล่านี้เคยปรากฏในประเทศไทยไหมครับ
ปรากฏมากนะฮะในช่วงนี้ก็คือนักแสดงเนี่ยดาราเนี่ยนะครับก็คือเป็นผู้ที่
ใช่ ครับ อืม
ออกสู่หน้าจอ
ใช่
บ่อยแล้วทำให้มีคนชอบมีคนสนับสนุน
ครับ ครับ
เหมือนเป็นแฟน
อืม
นะครับการที่ดาราไปพูดเรื่องการเมืองมันเหมือนได้แฟนมาด้วย
ครับ แฟนคลับมาจำนวนหนึ่ง
Nobody ใครก็ตามที่เป็นผู้หญิงผู้ชายอยู่ๆไปขึ้นไปพูดก็ไม่น่าฟังเท่านักแสดงขึ้นมาพูด
ครับ ครับ
ทีนี้นักแสดงเนี่ย
อืม
ผมว่าไม่ควร นะฮะที่จะมาออกความคิดเห็นทางการเมือง
ครับ
นักแสดงถือว่าเป็นสื่อมวลชนประเภทหนึ่งสื่อมวลชนไม่ควรคิดต่าง
ครับ อืม
แล้วแสดงออก
ครับ
คิดต่างได้แต่ไม่ควรแสดงออกอย่างโจ่งชัดเพราะว่าเราเป็นสื่อมวลชนสื่อมวลชนควรจะเป็นกลาง
ครับ อืม
แต่มันเป็นสิทธิเสรีภาพของนักแสดง เหมือนกัน
ครับ
นักแสดงบางคนไปเป็นการเมืองก็มีอย่างคุณกึ้งนะฮะอย่างอะไรต่อมีอะไรก็ไปทำการเมืองไปเลยอันนั้นเขาชัดเจนว่าเขาเลือกแล้ว
ครับ อืม ครับ ครับ
นักแสดงบางท่านก็มาออกความคิดเห็นทางการเมืองมันเป็นการโน้มน้าวแบบ มัน ก็มีสิทธิ์นะ
ก็มีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์ทั้งนั้นตามระบอบ
แต่ว่าดูเหมือนไม่ควร
ดูเหมือนไม่ควรเพราะอะไร
แต่จะว่าไปก็ไม่ได้ผมก็เป็นนักแสดงขณะที่ผมพูดอยู่นี้
ครับ อืม ครับ
ก็โน้มน้าวเหมือนกันแต่ผมโน้มน้าวให้เป็นกลางกัน
อ่า ครับ
นะครับแล้วมองภาพรวมของประเทศที่จริงเราน่าจะทะเลาะกับ
ครับ
จีนทะเลาะกับพม่า
อืม
ลาว
ทะเลาะแบบแข่งขัน
อินโดนีเซีย ใช่เพราะตอนนี้ทะเลาะกันอยู่แล้ว10ประเทศเนี่ยมารวมตัวกันเป็น
อ่า ครับ
ประชาคมอาเซียน
อืมอาเซียนเนี่ยครับ
ประชาคมอาเซียนคืออะไรทราบไหมครับประชาคมอาเซียนก็คือกลุ่ม
ครับ
เอเชียเนี่ย
อ่า
ที่จะมารวมตัวกันตั้งราคาข้าวตั้งราคาอาหารตั้งราคา
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้ทุกประเทศเนี่ยเขาอดอยากกันนะฮะเพราะว่าเขาปลูกอะไรไม่ได้
ใช่ ครับ
หิมะหนาแค่นี้
อ่า
ถามว่าเขาเอาอะไรกิน
เขากินหิมะป่ะ
เขาก็ต้องมา <laughs> เขาไม่ได้กินหิมะ
เขากินหิมะไม่ได้เขาต้องกินอะไรกินข้าว
เขาต้องกินข้าวเขาต้องกินสัตว์เนื้อสัตว์พืชมาจากประชาคมอาเซียนทั้งนั้น
เออ ครับ อืม แล้วประเทศไทยเราเดือดร้อนมากเพราะเรามีข้าวเยอะ
โอ้โห
มันเป็นเรื่องที่เคยคิดไหมตอนพวกเราเด็กๆยังจำได้ไหม
<laughs> งง มีข้าวน้อยเดือนละ
กลัวจะไม่มีข้าวกิน
นี่มี
ตอนนี้มีข้าวเยอะเก็บไว้เต็มเลย
ก็เหมือนกับที่แบบว่า ตอนนี้
ครับ
ชาวนาเป็นเจ้าหนี้เนี่ยง <laughs> ง
ครับ
ทุกปีมาชาวนาเนี่ยเป็นลูกหนี้
อืม
ตอนนี้ชาวนาเป็นเจ้าหนี้
ครับ อ่า
ประเด็นก็คือว่ามองภาพรวมแล้วเราถ้าเรายังทะเลาะกันเองอยู่แบบนี้นะครับเศรษฐกิจเราจะดาวไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ผมว่าตอนนี้มีนายทุนทั้งสองฝั่ง
ครับ
เดือดร้อน
อืม
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอีก 5-6 เดือนผมว่านายทุนที่เป็นระดับประเทศเนี่ยผมว่าเขาไม่น่าจะยอม
ครับ อืม
ถามว่าแตกหักได้ไหมถ้าแตกหักไม่ได้จริงๆเนี่ย
ครับ
ทำให้มันเสร็จเร็วเถอะครับ แล้วก็ไปรบกับอินโดนีเซียไปรบกับพม่าลาว
อืม อืม
เขมรที่เขากำลังขายข้าวดีกว่าเราเขาขายผลไม้ดีกว่าเรารีบๆเถอะเพราะว่าพอประชุมอาเซียนคราวนี้เราจะกลายเป็นที่โหล
ครับ อืม ครับ
เราเคยเป็นที่หนึ่ง
ใช่
ถ้าไม่สามัคคีกันตอนนี้แล้วแย่เลย
ครับ
ถ้าจะมาเอาชนะกันตอนนี้มันคงไม่มีใครชนะ
แล้วในกรณีที่ว่าคนไทยตอนนี้นะครับมันก็ไม่เหมือนแต่ดั้งเดิมนะแต่ดั้งเดิมนี่เราเล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป
ครับ ฮะ
วันนี้พอมีกระชับพื้นที่ก็มีประทัดยักษ์บ้าง บางทีก็มี M79 ออกมายิงในวันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง
ก็ตอนนี้นะวันนี้นะช่วงนี้ก็มีการเสียชีวิตของตำรวจและพลเรือนแล้วนะครับแล้วก็มีการใช้อาวุธใช้ระเบิดกันแล้ว
ครับ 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 อืม
ขาขาดแล้วก็ไปตายโรงพยาบาลเลยนะตำรวจนะครับ
ครับ
แล้วก็บางท่านก็โดน sniper
ครับ
คาดว่ายังสืบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ยิงมาจากไหนแต่โดนอ่ะ
คือถ้าเริ่มยิงเริ่มปากันแล้วมันก็จะไม่จบละมันก็จะยาวไปโอ้ยตายแล้วประเทศไทยนะฮะ
ครับ ครับ ครับแล้วมันจะยังไงคือถ้าเป็นอย่างนี้คนก็จะกินแหนงแคลงใจกันไปเรื่อยๆ
อย่างแรกคือ
คุณอรุณจะมีอะไรจะมาบอกประชาชนว่าทำยังไงให้เลิกทะเลาะกันได้ไหม
ผมอยากจะให้นักแสดงหรือศิลปินน่ะ
ครับ
วางตัวถอยออกมาจาก การโฆษณาชวนเชื่อนะฮะ
ครับ
แล้วก็เราเป็นสาธารณชน เราก็ไม่น่าจะบอกว่าเราคิดอะไรนะครับเพราะฝูงชนก็จะตามความคิดของเรา
ครับ
ซึ่งจริงๆมันก็เป็นประชาธิปไตยอย่างหนึ่งแต่ว่าผมไม่รู้สึกว่าคนที่ใช้คำว่าไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม
ครับ
แปลว่า คนที่เพิ่งเกิดมาอายุยังแค่นี้ความรู้เรายังแค่นี้มีสิทธิ์อะไรไปว่าผู้นำเขา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางด้านฝ่ายค้าน
อืม
ฝ่ายรัฐบาลหรือผู้นำทางด้านต่างๆเขาต้องมีคุณงามความดีเพียงพอที่เขาจะเกิดมาเป็นผู้นำแล้วมีคนเคารพนับถือ
ครับ ครับ ที่คุณอรุณพูดเมื่อสักครู่น่าสนใจคำว่า โฆษณาชวนเชื่อหมายถึงว่ามีการโฆษณาชวนเชื่อจริงๆเหรอครับ
ก็การที่นักแสดงเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนพูดอะไรเนี่ยการโน้มน้าวมันจะง่าย
ครับ ครับ
นะครับมันไม่ใช่ตาสีตาสาที่จะพูดอะไร แล้วคนไม่เชื่อถือ
ครับ อืม
นักแสดงบางคนก็สุดโต่งมากมาก
ครับ
ซึ่ง ก็มันเป็นสิทธิของเขา
ตอนนี้ที่เรียกว่าคนไทยเราเนี่ยไม่หันหน้าคุยกันไม่เจรจากันเร็วๆนี้เอางี้ดีกว่าว่าเลขากปปส.ก็ปฏิเสธคุณสุเทพเทือกสุบรรณปฏิเสธบอกไม่เจรจากับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์
เขาอาจจะโทรศัพท์คุยกันตอนกลางคืนก็ได้ ทีนี้ข้อตกลงก็ยัง
อืม ครับ
ไม่ลงตัวกัน
อันนี้หมายถึงว่าเป็นการบลัฟกันเท่านั้นเอง
<laughs> ไม่ทั้ง
แต่จริงๆจะคุยไหม
เขาน่าจะคุยฮะ
ครับ
น่าจะคุย
แล้วจะคุยกันแล้วคิดว่าการเจรจาจะทำให้ประเทศชาติกลับไปเหมือนเดิมไหมครับ เหมือนเดิมนี่คือ
เหมือนเดิมคงไม่เหมือนเดิมเพราะว่าการกินแหนงแคลงใจกันบาดหมางกันเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว
คนสมัยก่อน ครับ ครับ
พอมันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นความทรงจำแต่ว่าความทรงจำนี้ให้มันผ่านไปแล้วก็มีคนกลางคนใหม่เข้ามาดูแลแทนไหม
ครับ
คือ ถ้าพูดถึงว่าจะให้เร็วที่สุด
ครับ
ผมแนวความคิดผมก็คือเลือกตั้ง
อืม
ใหม่เลยให้พรรคประชาธิปัตย์ลง
ครับ อืม
ผมไม่ได้บอกว่าเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะนะแต่ผมบอกว่าเลือกตั้งใหม่เลย
ครับ อืม
แล้ว พรรคประชาธิปัตย์ ไม่ต้องลงพรรคเพื่อไทยหรือไทยรักไทยไม่ต้องเกี่ยว
อืม
ขอพรรคอื่นมาทำหน้าที่4 ปีแล้วค่อยเลือกผู้อื่นใหม่
พอถึงจุดหนึ่งกลายเป็นมาห้ำหั่นกันมาฆ่าฟันอีกฝ่ายหนึ่งโดยไม่มีเหตุไม่มีผลประเทศไทยเราจะเป็นสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นได้ไหมครับ ถ้าเกลียดชังกันอย่างนี้
ก็ตอนนี้เป็นแล้วนะ
ครับ
ก็มีการขอยึดพื้นที่แล้วก็มีการใช้อาวุธสงคราม
ครับ
ก็ไม่ใช่ประทัดยักษ์แล้ว
อืม
เป็นระเบิดซึ่งทำให้มีผู้บาดเจ็บในแวดวงหนึ่ง
ครับ
ประมาณ10 เมตรเนี่ย
ครับ
ขาแข้งขาดได้แล้วก็บาดเจ็บเข้าท้องเข้าพุงอะไรเพราะนั้นคนที่บาดเจ็บก็น่าจะเป็น
ครับ ครับ
ร่วม10 กว่าต่อลูก
ครับ ใช่
นะฮะ10 กว่าถึง20 คนต่อลูกนะฮะแต่ว่ามีคนตายเนี่ย2 แล้วก็อีกคนก็ไป
ครับ สองแล้ว ครับสามแล้วประชาชนอีกหนึ่งครับ
ถามอีกคนถูกยิงอะไรประชาชนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสงครามย่อยๆแล้วนะครับในวันต่อมาพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
ครับ ครับ
ไม่อยากจะคิดเลย
ครับ อันนี้คนเราเนี่ยคนไทยควรจะถึงเหตุการณ์ขั้นนั้นไหมครับที่จะหยิบอาวุธเข้ามาไล่ยิงกันแล้วก็พอยิงอีกฝ่ายหนึ่งได้ก็ดีใจ อย่างมวลชนฝั่งของคุณสุเทพเนี่ย พอตำรวจตายเขาก็ยินดีปรีดาดีใจ มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยว่าคนมาฆ่าพนักงานราชการข้าราชการเพื่อ ที่บำเพ็ญประโยชน์เพื่อประเทศแต่ปรากฏว่าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งไปยินดีปรีดากับการเสียชีวิต
คือจริงๆแล้วเนี่ยทางมวล มหาประชาชนกับทางสรสเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้
ครับ ครับ
มันก็แค่ดื้อดึงดันกันอย่างสนุกสนานแบบไทยๆ
ถ้าดื้อดึงดึงก็โอเค ครับ
แต่มันมีอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งต้องการยกระดับของการดื้อดึงดันให้มันเป็นสงคราม
ครับ
ก็เลยแอบใช้อาวุธสงคราม กลุ่มเหล่านี้พยายามผลักดันให้ ทหารต้องออกมา
ครับ
นะครับซึ่ง ก็อีกไม่นานทหารออกมาก็น่าจะเรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนทหาร
เรียบร้อยแบบทหาร
<laughs> ไม่ใช่โรงเรียนจีนแบบโรงเรียนทหาร
เราก็จะกลับเป็นเหมือนปี 2500
ไม่ ผมว่ายุคนี้เปลี่ยน
ครับ
เมื่อทหารทำให้เรียบร้อยได้ทหารก็ทำให้รวดเร็วและคืนปกติได้
อืม
ด้วยความรวดเร็วด้วยเพราะเดี๋ยวนี้ทหารคิดต่าง ไม่ได้คิดที่จะ
อืม
ฮุบคิดแยกแล้วคิดตั้ง
ครับ อืม
ผมว่าทหารคิดแยกและคิดตั้งเป็นตั้งก็คือแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิทีนี้ไม่ต้องมาเถียงกันแล้วนะ
ครับ อ่า
คือทหารนี่แหละอาจจะเป็นครูที่ตีนักเรียนเพี้ยเพี้ยออกไปคนละทาง
อืม อืม
เอาเนี้ยเอากลุ่มที่เขาไม่ทะเลาะกันเนี่ยขึ้นมาตั้ง
อืม
พอนะ <laughs> นี่
แล้วก็อีกกี่เดือนค่อยมาเริ่มใหม่ไหม
ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่การปฏิวัติเหมือนเดิมๆแล้วมันจะเป็นการ
ครับ อืม
กระทำแบบ สวยงามเลยล่ะ
ครับ
ถ้าผมเป็นทหารที่มีอำนาจในตอนนี้ผมจะทำแบบนั้น
ครับ
พอเหอะ
อืม
ออกมาตีหน่อยเขาให้ไม้เรียวแล้วอะหมายถึงว่า
ครับ
ทหารเนี่ยมีไม้เรียวก็คือมีอาวุธสงครามอยู่ในมือ
ครับ
รัฐบาลและประเทศชาติให้ไม้เรียวคุณอยู่แล้ว
อืม
คุณก็ออกมากำลาบหน่อยแล้วกัน
บอกว่าพอทุกฝ่ายหยุดก่อน
พอ
หยุดก่อนแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่หันมารักกันใหม่คิดว่าจะเป็นไปได้เหรอ
ซึ่งถ้าเขาพูดว่า
ครับ
เขาอยากได้แบบนี้คนนี้ไม่ต้องยุ่งคนนี้ไม่ต้องยุ่งนะแล้วเอาคนนี้มายุ่งเขาทำได้
อืม ทำได้
ทำได้ทำได้ทำได้
ครับ ครับก็เป็นความคิดของคุณซูโม่ตุ๋ยนะไม่ใช่ความคิดของผมนะคือผมก็อาจจะคิดไม่เหมือนกันคิดต่างไม่ใช่ปัญหา
ผม ไม่ได้ ให้ ผมไม่อยากให้ปฏิวัติไม่อยากอะไรแต่ว่าอยากแค่ให้
ครับ
ทหารแสดงจุดยืน
อืม
ในความเป็นกลาง
ครับ
แล้วก็ออกมา อย่าให้มันมีการสูญเสียแล้วก็ทำให้ความรวดเร็วในการสมานฉันท์เกิดขึ้น
ครับ
โดยเร็วใน
อยากให้คนไทยเป็นไงครับ
อยากให้หยุดทะเลาะกันซึ่งคำพูดนี้ใครก็พูดได้
หยุดทะเลาะกัน อืม
ยังไงอยากให้หยุดหยุดยังไง
ครับ
ผมก็พูดไปแล้วว่าในที่สุด ผู้บริหารผู้ปกครองประเทศและนายทุนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของประเทศจะทนไม่ไหวเอง
ครับ
แล้วจะ ลงมาบอกว่า คุณยิ่งลักษณ์ หยุดคุณสุเทพหยุด ไม่เอาความคุณแล้วคุณไม่ต้องติดคุกทั้งคู่เลยหยุด
ครับ
ตอนนี้ปัญหาคือเขาอยากหยุด
อืม
แต่ใครหยุดก่อนติดคุกนะ
อืม
ด้วยคดีต่างๆใครหยุดก่อนติดคุก
ครับคดีมันเยอะเหลือเกิน ต้องขอขอบคุณคุณอรุณภาวิไลครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่อ๊อกครับ